วันนี้เรามารีวิวการ์ดจอกันบ้างนะครับ ตัวนี้มันเป็น GeForce RTX 4070 นะครับ ซึ่งหลายคนจะถามว่า เอ้า มันก็เปิดตัวมาเป็นชาติแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเพิ่งมารีวิวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นซีรีส์ใหม่นะครับของแบรนด์ MSI เขานะครับ มันคือ Gaming X Slim White นะครับ Slim ก็คือมันจะเน้นความบางพิเศษนะครับ มันบางยังไง 2 สล็อตนะครับ ตัวนี้และเป็น 2 สล็อตแท้ๆนะครับ ในขณะที่การ์ดไอ้พวก RTX 40 รุ่นใหม่เนี่ยบางทีมัน 3 สล็อตหรือไม่เป็น 2 สล็อตเองก็เหอะมันอาจจะมีแบบยื่นออกมาอะไรอย่างนี้นะครับทำให้การจัดพื้นที่ในแบบเคสเล็กๆเนี่ยมันทำได้ยากนะครับสำหรับคนที่ต้องการ 2 สล็อตที่เป็น 2 สล็อตจริงๆ ตัวนี้เป็นทางเลือกคุณนะครับ บวกกับธีมที่เป็นสีขาวตามชื่อรุ่น White ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดจอของ MSI Gaming X เนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับ จะ Gaming X Trio จะ Gaming X อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าไอรุ่น Slim เนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้จับนะครับ ภายในนะฮะกล่องก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่การ์ดที่ทรง High End อะไรที่ต้องแบบว่าให้ packaging อลังการมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น packaging มาตรฐานของตัวการ์ดจอ ซึ่งภายในแล้วก็จะเห็นว่าเป็นการ์ดแบบ 3 พัดลม 2 สล็อตเป๊ะๆนะครับ มียื่นออกมาแค่นิดหนึ่งเท่านั้นแบบว่าประมาณแบบไม่ถึง1เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะคำนวณว่า2สล็อตตรงๆได้อยู่นะครับ ต่อมาก็จะเห็นว่าไอตัวหัว 12 โวลต์ High Power หรือว่าหัว 16 pin เนี่ย อันเนี้ยก็มาเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ ให้เข้ากับธีมตัวการ์ดที่เป็นสีขาวตัดเงินนะครับ โดยที่อันนี้เท่าที่ผมลองใช้มานะ ผมรู้สึกว่าเวลาเสียบเข้าตัวการ์ดแล้วเนี่ย มันแน่นกว่าของเดิมที่ทาง NVIDIA ให้มากับ Founders Edition และก็ของค่ายอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้บอกให้เลยว่าแน่นเวลาเสียบยังเสียบเข้ายากเลยเพราะมันฟิตมากๆ แล้วเวลาดึงออกก็ดึงออกยากเช่นเดียวกันนะครับ คงเป็นการแบบว่าป้องกันปัญหาหัวละลายที่หลายคนเขากลัวกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็น 4070 ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าที่ละลายจะเห็นแค่พวก 4090 เท่านั้นนะครับ ต่อมาก็จะเห็นว่าตรงนี้มีตัวที่ค้ำการ์ดจอนะครับ ซึ่งที่ค้ำการ์ดจอตรงนี้มันก็จะเป็นแบบติดตรง bracket expansion ด้านหลังของตัวเคสนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวผมไม่มีทางเลือกนะครับ ด้วยความที่ผมใช้เคสที่เป็นไม่มีพื้นด้านล่างนะครับ พวกเคส Open Air นะครับ ก็เลยต้องค้ำแบบนี้นะครับ ในขณะที่บางคนอาจจะชอบแบบด้านล่างตั้งขึ้นมามากกว่า แต่ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกับคนส่วนใหญ่มากกว่านะครับ เวลาใส่ก็ลองดูนะครับว่ามันจะวางอยู่ตรงไหน แต่ว่าพื้นที่เนี่ยออกมาใช้ด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับ ลองดู insert เอานะครับ อันนี้ก็คือภาพที่ผมติดตั้งในเคสของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าตัวการ์ดจอมีอะไรบ้าง เพราะว่า packaging ไม่มีอะไรแล้ว หน้าตาตัวการ์ดนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นธีมสีขาวตามชื่อรุ่น White ของเขาจริงๆนะครับมัน white ตรงไหนบ้างมันจะ white ตรงบริเวณแบบกรอบพลาสติกอะแต่ว่าส่วนอื่นๆเอาจริงๆมันไม่ได้ขาวนะมันเป็นสีเงินมากกว่านะครับแต่ถ้าเราส่องกับไฟแล้วเนี่ยโอเคโดยรวมมันก็ยังสะท้อนออกมาเป็นสีขาวนั่นเองนะครับโดยที่ด้านข้างนะครับจะเห็นว่าความหนา2สล็อตของเขาเนี่ยมันเกิน 2 ไป นิดนึงแบบนิดจริงๆนะครับแต่ผมคิดว่าก็ยังตีเหมาเป็น 2 ได้อยู่ในขณะที่บางตัวเนี่ยมันกินพื้นที่ไปประมาณ 3 ถึงแม้ว่าด้านหลังมันจะยึดแค่ 2 ก็ตามนะครับตรงบริเวณนี้โลโก้ MSI นะครับจะเห็นว่าเป็น plate อะคริลิกใสๆนะครับซึ่งมันมีไฟ RGB นะครับตามที่คุณเห็นตรงนี้นะครับก็ลองปรับตั้งตามซอฟต์แวร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่เปิดไฟก็ยังคงสวยนะครับเพราะว่ามัน texture เนี่ยมันดูรวมๆแล้วทำให้ตัวการ์ดเนี่ยดูหรูหราขึ้นแม้ว่าไม่ต้องเปิดไฟก็ตามนะครับตรงนี้มีคำว่า GeForce RTX เป็นสกรีนลงมาเฉยนะอันนี้ไม่มีไฟตรงนี้นะครับส่วนตรงจุด3จุดตรงนี้ก็เป็น plate ใสๆเฉยๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยตัวการ์ด PCB นะครับมันจะอยู่แค่ตรงบริเวณนี้นะครับมันไม่ได้ยาวไปถึงสุดนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าไอหัว 12 โวลต์เนี่ยมันจะต้องเสียบเข้าตรงบริเวณนี้อย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้ดู ขวางๆตัวการ์ดนิดนึงแต่ก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าเขาให้มาเป็นสีขาวนะครับมันก็เลยดูไม่ได้แบบขัดหูขัดตาอะไรแต่อย่างใดนะครับแล้วก็นอกจากตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว heat sink เนี่ยมีการยื่นยาวออกมารับตรงบริเวณนี้เลยเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยออกแบบมาให้ sink ใหญ่นะครับซึ่งตัวนี้อุณหภูมิเย็นด้วยเช่นกันเดี๋ยวผมให้ดูต่อไปนะครับเอาเป็นว่าพัดลมตรงนี้3ตัวนะครับไอตัวครึ่งเนี่ยจะเป่าตรงบริเวณ PCB ส่วนตรงนี้ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการเป่าให้โดน heat sink ผ่าน heat pipe แล้วก็ฟินโดยตรงล้วนๆเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับตรงส่วนที่มันเกิน PCB มาเนี่ยเขาก็เว้นช่องเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับให้ลมสามารถ flow ออกมาได้นะครับซึ่งลมตรงนี้ก็จะถูกดูดออกโดยพัดลมด้านหลังเคสเป็น exhaust fan นั่นเองนะครับตามหลักอากาศก็คือความร้อนลอยขึ้นบนก็จะลอยขึ้นผ่านช่องนี้นะครับดูดออกผ่านด้านหลังของตัวเคสไม่ได้เกิดอาการ heat soak นะครับเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยผมคิดว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเขาคิดมาแบบนี้นะครับประมาณว่าถ้าสมมติว่าคุณปิด backplate ให้แบบปิดสนิทไปเนี่ยลมมันก็จะวนอยู่ตรงบริเวณนี้ทำให้มันแบบอบอวนและเกิด heat soak นะครับพอเปิดแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนการ์ดจอตั้งแต่ NVIDIA เขาทำมาแรกๆนะครับก็สามารถดูดแล้วก็ระบายออกด้านหลังเคสเกิดลมร้อนสะสมในตัวเคสได้ยากกว่านั่นเองส่วน plate ด้านหลัง โลหะนะครับงานประกอบดูดีเลยเพราะเป็นโลหะทั้งดุ้นนะครับ texture มันคล้ายๆกับแบบพวกโน้ตบุ๊กกลุ่มพรีเมียมของแบรนด์ MSI เขาสีก็จะคล้ายๆกันด้วยเช่นกันตรงนี้มีโลโก้ MSI อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีการมีไฟ LED ลอดอะไรออกมาเป็นการสกรีนเฉยโลโก้ GeForce RTX ก็เช่นเดียวกันนะครับอื่นๆนะครับด้านหน้าก็จะเห็นว่า ยังคงมี heat pipe โชว์มาให้เห็น 3 เส้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ในนี้อีกนะครับตรงนี้โชว์มา heat pipe 3 เส้นแล้วก็จะมีรูน็อตสำหรับคนที่ต้องการใช้ที่ค้ำการ์ดจอที่แบบว่ายึดจากตรงบริเวณนี้นะครับเขาไม่ได้ให้มาเขาให้แบบนี้มาแต่ว่าอันนี้ก็ยังคงสามารถใช้ได้ถ้าคุณมีของคุณอยู่แล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่าเปิดโล่งเช่นเดียวกันนะครับพัดลม 9 เซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าใบพัดหลายๆอันนะครับมีการเชื่อมติดมาเป็นการคุมทิศทางลมให้เป่าลงไปตรงๆมากกว่าซึ่งผลจริงๆเป็นยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพียงแค่ว่าดีไซน์รุ่นใหม่เนี่ยการ์ดจอแทบทุกค่ายนะครับมันมาแนวนี้หมดนะครับส่วนความลื่นเป็นยังไง ก็จัดว่าลื่นดีเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็ I/O มาตรฐานนะครับ HDMI 1 และก็ DisplayPort อีก 3 ช่อง แล้วก็ช่องระบายอากาศตรงนี้ครับ ส่วนตัวที่ค้ำการ์ดของเขานะครับ อันนี้พื้นฐานเป็นโลหะทั้งอันเลยนะครับ ไม่มีจับตรงไหนเป็นพลาสติกเลยจะมีแค่เป็นยางๆพลาสติกเล็กน้อยตรงบริเวณที่มันสัมผัสกับตัวการ์ดจอเท่านั้นนะครับ เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณดูด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามีการทำเหล็กแบบดามขึ้นมาเพื่อรับน้ำหนักตลอดทั้งแถบเลย และการยึดของเขาเนี่ยสามารถยึดน็อตได้ทั้งหมด 3 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเคสคุณยังว่างถึง 3 คุณก็ยึดไป 3 จุดเลยดีกว่านะครับ มันจะได้กระจายน้ำหนักให้มันเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้ผมติดให้ดูเฉยๆนะครับก็อาจจะใส่น็อตไว้แค่จุดเดียว แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโลหะทำสีมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขันน็อตพยายามขันให้แน่นตั้งแต่ทีแรก อย่ามาสไลด์ขึ้นสไลด์ลง เพราะอย่างที่ผมเห็นตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นรอยแล้วนะครับ ด้วยความเป็นน็อตเป็นโลหะ อันนี้เป็นโลหะ เวลาถูกันก็จะเป็นรอย เพราะฉะนั้นว่าอย่าแกะเข้าแกะออกหรือว่าสไลด์ขึ้นสไลด์ลงบ่อยๆ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนไฟก็ไม่ได้มีไฟเลยนะครับ มีแค่คำว่า Gaming Slim เฉยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการสกรีนสีดำเข้ามาฮะเดี๋ยวเรามาแกะ sink กันนะครับ อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตรงนี้มันมีหัวสติ๊กเกอร์ที่วอยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แนะนำให้แกะเองนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าห้ามแกะนี่เพราะฉะนั้นเราก็จะแกะไปเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าภายในเป็นยังไง การแกะ sink ตัวนี้ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ต้องถอดด้านหลัง extension แต่อย่างใด คุณแค่ขันน็อตเท่าที่คุณเห็นบน backplate ออกทั้งหมด แล้วก็ขยับขยับนิดนึงเนี่ย มันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ก็ไม่ต้องทำหรอกเพราะว่าประกันมันจะขาดเอานะ แล้วก็ภายในนะครับ เมื่อแกะออกมามีจุดระวังจุดหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้สาย pin ตรงนี้นะครับสำหรับพวกไฟ RGB นะครับ ระวังมันขาดเพราะว่ามันรั้งฝั่งนี้อยู่นะครับ แต่ว่าก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องระวังเช่นกัน เพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้รั้งแต่ว่าความยาวเนี่ยไม่สามารถพลิกตัว sink นอนลงได้นะครับ นอกจากจะทำให้ตัว PCB ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่อันตรายไม่ควรทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า PCB เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมแล้ว PCB เนี่ยผมว่ามาตรฐานเลยนะครับ ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรให้แบบชมว้าวๆหรือว่านี่จุดอะไรให้ตินะครับ เพราะว่างานวางพวก capacitor หรือว่าภาคจ่ายไฟต่างๆ ก็ดูเนี้ยบดีเป็นมาตรฐานนะครับเพราะใช้หุ่นยนต์วางแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ มันมีพื้นที่สำหรับเม็ดแรมอยู่อีก 2 เม็ดนะครับ ผมคิดว่า เอาไว้ใส่แรมเพิ่มในตัวซูเปอร์ที่เปิดตัวเร็วนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนเม็ดแรมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของ Micron นะครับ วางมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ GPU ทาซิลิโคนมาได้อย่างพอดีเลยนะครับ ไม่มีติเลยแม้แต่น้อย ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ มาแบบว่าเท่าไหร่ใช้เท่านั้น perfect เลยเช่นกัน ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบพวก pre-apply จากฝั่ง heatsink ด้วยนะครับ ถึงได้ดูดีแบบนี้นะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับ ดูบริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัว heatsink ของ VRM ที่เข้ามาช่วยระบายความร้อนด้วยเช่นกันในฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งไอตัว heatsink VRM เนี่ยมันไม่ได้แชร์กับ heat pipe นะ แต่ว่าก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่เป็นหน้ารับขึ้นมา แล้วก็มีแผ่นฟินอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ กับการ์ดรุ่นใหม่ที่ส่วนใหญ่จะให้มา ส่วนตัวของฝั่ง heatsink ครับ มาดูกันก็จะเห็นว่าความยาวเนี่ยจริงๆมันสุดแค่ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย มันเหมือนมี heatsink ยื่นออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ โดยที่ heat pipe ทั้งหมดเนี่ยมันก็ชุบนิกเกิลฟินก็ชุบนิกเกิลมาเช่นเดียวกัน ความห่างของฟินก็ค่อนข้างห่างนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าฝั่งนี้มันมีหน้าที่ในการเป่าลม flow ผ่านอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องอั้นลมอะไรแต่อย่างใดนะครับ หน้าสัมผัสตรงบริเวณนี้นะครับ มี thermal pad มาให้สำหรับเม็ดแรมทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ซิลิโคนอย่างที่บอกไปทามาสวยงามนะ ความเงาก็เงานะครับ เกือบเท่ากระจก แต่อาจจะไม่ได้เท่ากระจกซะทีเดียวนะครับ โดยรวมมาตรฐานของตัว heatsink ตรงนี้ก็ดีหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีจุดเล็กๆน้อยๆมาคอยรับอุปกรณ์ที่คาดว่าจะปล่อยความร้อนออกมาสูงด้วย ไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรแล้วครับ เพราะตัวนี้ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเสียบเครื่องใช้ทดสอบกันเลยนะครับ บอกกันนิดนึงว่าสเปคของเราเป็นยังไงนะครับ อย่างแรก CPU นะครับ เป็น Intel Core i9 14900K นะครับ ก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ Mainboard นะครับ เป็น MSI Z790 Tomahawk Max นะครับ RAM เป็น Bus 7200 ขนาด 32 กิกนะครับของทาง Kingston นะครับตัวนี้แล้วก็ Power Supply 1,200 วัตต์ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับว่าเอาอยู่สบายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยเป็นหน้าตัว GPU Z นะครับตัวนี้เอาจริงๆแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ RTX 4070 มันจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวมันก็เป็น AD 104 5 นาโนเมตรนะครับโดยที่ Shader มี 5888 หน่วยนะครับ RAM เป็น GDDR6X ของทาง Micron นะครับ แล้วก็แรมขนาด 12 กิกนะครับตัวนี้ ส่วน clock นะครับที่ตัวนี้ต้องดูนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการ์ดจอแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะให้ค่า clock มาไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1920 นะครับ mem ที่ 1313 แล้วก็ boost ที่ 2610 นะครับ การทดสอบนี้ก็แน่นอนนะครับว่าต้องเปิด Resizable Bar ตามยุคสมัยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับในเรื่องของคะแนนการทดสอบนะครับ คะแนนตรงนี้นะครับก็เป็นคะแนน 3D Mark ซึ่งเอาจริงคุณก็อาจจะ ไม่สามารถเอาเทียบตัวอื่นได้ เพราะว่าสมัยก่อนที่ผม test เนี่ยมันจะเป็น 1390KS แต่ว่าตัวนี้จะเป็น 1490K นะครับ แต่จะว่าไปแล้วมันก็เทียบได้นะ เพราะว่า 1390KS กับ 1490K มันก็แรงพอกันนะครับ คะแนนแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเค ยังเทียบได้แล้วกันว่าไปตามนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าคะแนนรวมนะครับ Port Royal 10,000 กว่านะครับ Time Spy 18,000 Fire Strike 38,000 Fire Strike Extreme 20,000 กว่า แล้วก็ Fire Strike Ultra ที่ 10,000 กว่านะครับ โดยรวมแล้ว segment การเล่นเกมตัวนี้จะเหมาะกับประมาณ 2K นะครับ โดยที่ตรงนี้มันเป็นการทดสอบที่ไม่ได้เน้นฟีเจอร์พวก DLSS นะครับทำให้เน้นพลังเพียวเพียงอย่างเดียวนะครับ ในขณะที่ถ้าเราเปิด DLSS Frame Gen ด้วยเนี่ย การ์ดตัวนี้น่าจะปีนไป 4K ได้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่มีฟีเจอร์เยอะที่สุดแล้วนะครับ ในยุคปัจจุบันนะ มีการออกอัปเดตใหม่มาเรื่อยๆ อัปเดตรองรับฟีเจอร์ที่คู่กับการ์ดจอนะครับ อย่างเช่นไอ้พวก DLSS ตัวนี้ก็มีนะครับ ของค่าย AMD ก็มีของ Intel ที่เป็น upscaling ของเขาก็มีมาทั้งหมดนะครับ รวมไปถึง Ray Tracing แล้วก็ Path Tracing ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกเลยฮะ 4K นะครับ ที่ผมบอกว่าไหวเนี่ย 4K เพียวๆ อันนี้ไม่ได้เปิด Frame Gen อะไรนะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ 4K เพียวๆไม่ได้มี Ray Tracing ด้วยซ้ำนะครับ ประมาณ 31 เฟรมนะครับ ส่วนถ้าเราเปิดฟีเจอร์ให้ครบนะครับ อย่างเช่น DLSS Frame Gen แล้วก็ Ray Tracing Ultra นะครับ 4K ตัวนี้ได้ถึง 71 เฟรมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมเนี้ยยิ่งอัพ patch ยิ่งได้ประสิทธิภาพที่คู่กับ driver ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณไปดูรีวิวอันเนี้ยการ์ดจอตัวเดียวกัน 3-4 เดือนที่แล้วกับ patch เวอร์ชันที่แล้วของ Cyberpunk อาจจะไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเน้น 4K DLSS เฉยๆนะครับ ประมาณ 84 เฟรมก็ลื่นไหลเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลอง experiential feature หรือว่าฟีเจอร์ที่มันพิเศษจริงๆ อย่างเช่นพวกoverdrive ที่มันมีการเอา ray tracing ที่ไปเปิด path tracing เข้ามาด้วย แล้วก็จะมีไอ้พวก ray reconstruction เข้ามาด้วยเนี่ยครับ อันนี้คือครบทุกฟีเจอร์แบบอัดแน่นเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าทำเฟรมเนี่ยประมาณ 56 เฟรม ก็ถือว่าน่าประทับใจนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่เวลาคุณเปิดแล้วเนี่ย มันจะเตือนว่ากินสเปคมากก็เถอะนะครับ ส่วน segment ตรงรุ่นของเขานะครับ 2K นะครับ เพียวๆ ไม่เปิด Frame Gen ไม่เปิด DLSS อะไรนะครับ 83 เฟรมนะครับ ก็สบายๆ นะครับ ส่วนถ้าเปิด Ray Tracing แล้วก็ DLSS ด้วยนะครับ 128 เฟรมนะครับ DLSS อย่างเดียว 160 เฟรมนะครับ แล้วก็ Experiential Feature Overdrive นะครับ ก็ได้ประมาณ 89 เฟรมนะครับ ก็ยังถือว่าลื่นไหลสบายๆ ทั้งภาพสวยและลื่นด้วยนะครับเกมนี้ ต่อมานะฮะ เป็นเกม Hogwarts Legacy นะครับ เกมนี้ก็ฟีเจอร์ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ยังเรียกว่าพอมีแล้วกันนะครับ ไม่ได้เยอะเท่าเกมเมื่อกี้ แต่ก็ทดสอบได้เหมือนกันนะครับ 4K ตัวนี้เพียวๆ 51 เฟรมนะครับ อันนี้ก็ดีกว่าช่วงแรกอยู่พอสมควรนะ ไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี่ยมีการ optimize อะไรมาใหม่หรือเปล่าให้ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเปิด DLSS 4K RTX ด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณ 72 เฟรม ส่วนถ้า DLSS อย่างเดียวใน 4K ได้ประมาณ 139 เฟรมนะครับ 2K นะครับ อันนี้ก็พลังเพียวนะครับ 110 เฟรม และ DLSS RTX นะครับ 121 เฟรม กับ DLSS เพียวๆที่ 180 เฟรมนะครับ อันนี้ segment 2K อย่างที่บอกไปไงว่าประมาณ 100 เฟรมบวกๆแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นเกม Forza Horizon นะครับ อันนี้ก็ทดสอบที่ 4K กับ 2K นะครับ 4K ได้ประมาณ 91 เฟรม แล้วก็ 2K ได้ประมาณ 133 เฟรม เกมนี้ไม่ทดสอบฟีเจอร์อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เปิดตัวมาตั้งแต่ก่อนมีฟีเจอร์นะครับ จะว่าไปแล้วก็พลังเพียวจริงๆมันก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4K หรือว่า 2K ก็ตาม ส่วน Ray Tracing นั้นมันก็อยู่ใน Forza Vista ก็เลยคงไม่ได้จำเป็นต้องเอามา benchmark อะไรแต่อย่างใดนะครับ ในเรื่องอุณหภูมิกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าในช่วง idle นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าห้องเราเปิดแอร์ 25 แต่ว่าเอาจริงๆอุณหภูมิในช่วงนี้มันจะเย็นกว่า 25 แล้วก็แอร์เรามันก็แทบจะไม่ได้ทำงานเลยเพราะว่ามันหน้าหนาวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า temperature idle นะครับ ตรงนี้พัดลมไม่ได้หมุนอะไรเลยนะครับ อยู่ประมาณ 48 องศาเซลเซียสทำให้ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะพัดลมมันหยุดหมุนนะครับ แต่พอเรากด full load นะครับ ก็จะเห็นว่ายังคงเย็นอยู่นะครับ อันเนี้ย 65 องศาเซลเซียส จุด hotspot ที่ 77 เท่านั้นนะครับ Memory Temp 60 นะครับ โดยรวมแล้วรอบพัดลม 1,300 กว่ารอบเองนะครับ แบบนี้ถือว่าเงียบด้วยนะครับ เงียบมากๆ ผมไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยแม้แต่น้อยนะครับ ตัว Coil Whine ตัวนี้เวลาทดสอบเกมอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ยินนะครับ Coil Whine คืออะไรนะครับ เวลาบางทีฉากโหลดเกม ฉาก render ต่างๆ เราจะได้ยินเสียงอี อะไรเงี้ยมาจากตัวการ์ดจอนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ยินนะครับหรือว่าหูผมหนวกก็ไม่รู้แต่จากที่ผมทดสอบมันไม่มีนะครับและพัดลมมันก็ไม่ได้มีเสียงออกมานะครับเอาเป็นว่าพัดลมหม้อน้ำผมยังดังกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้คุมอุณหภูมิได้ดีและก็ไม่ได้มีการส่งเสียงรบกวนอะไรออกมาแต่อย่างใดส่วนค่า Boost Clock นะครับดันขึ้นที่ประมาณ 2,685 เมกะเฮิรตซ์นะครับสุดท้ายเป็นในเรื่องของการกินไฟนะครับการกินไฟตัวนี้ก็ทดสอบนะครับโดยที่ผมดูจากตัว output ของ power supply นะครับ idle ทั้ง system อยู่ประมาณ 85 วัตต์นะครับแล้วก็ full load ขึ้นมาเฉพาะการ์ดจอนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 330 วัตต์นะครับโดยที่ตัวการ์ดจอจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะกินประมาณ 200 กว่าวัตต์นิดๆนะครับก็ถือเป็นอะไรที่โอเคนะครับสำหรับการ์ดจอสมัยใหม่ที่ให้ความแรงระดับนี้แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพที่ออกมาดีในขณะที่ความกินไฟเนี่ยน้อยมากๆนะครับเพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การ์ดสมัยใหม่นะครับ efficiency ของเขามันดีมากๆจริงๆนะครับพอเป็น RTX 30 ข้ามมาเป็น RTX 40 แล้วเนี่ยเรื่องการบริโภคพลังงานต่อประสิทธิภาพที่ออกมาเนี่ยมันถือว่าดีนะครับโดยเฉพาะในรุ่นกลางๆนะครับรุ่นใหญ่อย่าง 4090 โอเคกินไฟเยอะแต่ว่ามันแรงมากๆก็ถือว่าสมส่วนนะครับรุ่นประมาณกลางๆเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะความแรงไม่ได้หนีกับ gen ที่แล้วที่เป็น RTX 30 มากแต่ว่า efficiency เรื่องการกินไฟเนี่ยมันกินไฟต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นบางเกมที่มันมี DLSS หรือว่า Frame Gen เข้ามาช่วยแล้วเนี่ยก็จะเป็นการใช้ตัว AI มาประมวลผลเพิ่มเฟรมเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้การ์ดก็ไม่ได้ทำงาน Full Load ด้วยทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นเช่นกันในขณะที่ frame rate เพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่ว่าไปนะครับการ์ดยุคสมัยนี้เราจะวัดกันแค่พลัง pure ไม่ได้แล้วฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ราคาโดยรวมตัวนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ 24,000 25,000 นะครับแล้วแต่ร้านที่คุณหาได้นะครับส่วนประสิทธิภาพยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณ test ตอนไหนดีกว่านะครับโดยรวมผม test RTX 4070 ตอนนี้ครับมันเหมือนว่ามันแรงกว่าตอนเปิดตัวอยู่พอสมควรนะโดยเฉพาะกับพวกเกมที่รองรับ DLSS อะไรอย่างนี้นะครับบางที resolution 4K เนี่ยเฮ้ยเฟรมทำได้น่าตกใจเลยนะครับเพราะว่า DLSS 3 ของเขาที่ให้มาเนี่ยมันช่วยในการเพิ่ม frame rate ได้อย่างจริงจังเลยนะครับสำหรับเกมที่รองรับ ส่วนเกมที่มันเน้นพวกพลัง Pure Rasterization เฉยๆ ไม่ได้มี Ray Tracing หรือว่าอะไรเงี้ยโอเคประสิทธิภาพยังอยู่ในช่วงใกล้เคียงกับตอนแรก ๆ ที่ผม test นะครับ ส่วนถ้าว่ากันในเรื่องของตัวการ์ดที่เป็น MSI Slim ตัวนี้นะครับมันก็ถือว่าทำอุณหภูมิได้ดีนะประมาณ 65 องศาเซลเซียสในช่วง full load นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่าเคสผมเป็น Open Air นะครับและช่วงนี้อากาศมันก็เย็นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าคือด้วยความที่ตัวการ์ดเนี่ยมันไม่ได้หนานะครับทำอุณหภูมิได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ อีกแง่หนึ่งเลยก็คือ RTX 4070 ไม่ใช่การ์ดที่ร้อนมากอยู่แล้วนะครับ จึงสามารถทำให้ตัวการ์ดเนี่ย slim ลงมาแบบนี้ได้ เป็น form factor จะว่าไปแล้วถ้าเทียบสมัยก่อนแบบนี้ก็คือแบบมาตรฐานนะครับ ในขณะที่ 40 ตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะหนากว่ามาตรฐานตัวนี้ก็สำหรับคนที่ใช้เคสไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยคงสามารถติดมันเข้าไปได้อยู่ โดยที่ไม่ต้องมาแบบเฮ้ยเสียพื้นที่ด้านล่างอะไรมากมายนะครับ การใช้งานทั่วๆไปนะครับ segment การเล่นเกม 2K 4K ได้นะครับ 4K ผมแนะนำว่าควรจะเป็นเกมที่รองรับพวก Frame Gen DLSS 3 อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่รองรับมันก็พอเล่นได้เพียงแค่อาจจะไม่ได้ลื่นครบ 100%ตลอดเวลานั่นเอง ส่วน Full HD ไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเกิน segment Full HD ไปอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณอยากเล่น Full HD ตรงนี้ปั่นเฟรมหลายร้อยขึ้นไปก็เกม eSport Title ก็น่าจะเอาอยู่สบายๆนะครับ โดยรวมแล้วการเลือกซื้อการ์ดจอนะครับพวก 4070 โดยรวมมันก็ไม่ได้ rely on ประสิทธิภาพของ heat sink อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกตัวน่าซื้อได้หมดขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบในเรื่องของดีไซน์ตัวไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ถามว่าให้ครบไหมครบเลยนะครับ ทั้งในตัวของตัว heat sink ก็โอเคนะครับ ไม่ได้หนามาก แล้วก็ในส่วนที่ค้ำการ์ดจอก็ให้มาแบบใช้งานได้จริงและโอเคเลยนะครับ ไม่ได้มาวางงอกๆแงกๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องอะไร ซึ่งเอาจริง 4070 ก็ไม่น่าต้องกังวลอยู่แล้วนะครับเขาก็ให้มาแบบดีกว่ามาตรฐานนะครับ ผมลองเสียบเข้าไปแล้วแน่นมากๆนะครับแต่ถามว่าเอาไปใช้พวก 4090 อะไรอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่ากลัวอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าหัวมันมีแค่ 2 หัวก็ต้องใช้แค่ 4070 แบบนี้นะครับ โดยรวมทั้งหมดการ์ดตัวนี้ผมก็ให้ผ่านนะ